สวัสดีค่ะเพื่อนเดี๋ยวปุ้ยเห็นกับการบรรยากาศนะคะ เรือเพิ่งออกจาก อ่าวเพิ่งออกจากท่าเรือนะคะ เพื่อที่จะไป ตกหมึก อันนี้คือบรรยากาศ real time นะคะเพื่อนจ๋า ตอนนี้ยายปุ้ยอยู่ที่ เขาตะเกียบนะคะ เป็นท่าเรือเฟอร์รี่ เป็นท่าเรือ เป็นท่าเรือทุกๆเรือนะคะเพื่อนจ๋าจะเป็นท่าเรือที่จอดเป็นเรือของตำรวจ เป็นเรือของ ทาง ชาวประมงนะคะ ที่มาจอดเก็บไว้ที่นี่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่ เส้นทางที่เข้าออกนะคะ ของ เส้นทางที่เข้าออกของเรือนะคะ เพื่อนจ๋าเพื่อนเห็นไหมคะ จะเป็นคอค้อนเนาะแล้วก็จะมีกำแพงสำหรับกัน กันพวกคลื่นนะ เสบตาแม่พี่น้องจะมีความ เหลี่ยมตาพี่น้อง ใครที่มีโมเมนต์นี้มั่งเหลี่ยมตาจ้ะ เพื่อนๆเดี๋ยวยายปุ้ยจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศอีกด้านนึงค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวยายปุ้ยจะพาเพื่อน ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเขาตะเกียบนะคะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยายปุ้ยจะให้ดูความสวยของเขาตะเกียบนะคะตอนนี้น้ำลงนะคะ น้ำลงนะคะสำหรับใครที่จะมาเก็บหอยมาเก็บได้เลยนะคะ เพราะเป็นหอยนางรมนะคะ ใครจะมาเที่ยวก็เตรียมน้ำจิ้มมาด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเห็นไหมคะ นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ เนี่ยค่ะ ก็จะมี คนตกเบ็ด นี่ค่ะบรรยากาศเนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้คือความสวย ความเป็นธรรมชาติ ความ บอกไม่ถูกอะตัวเองสวย ตรงนี้ก็จะเป็นอีก ที่หนึ่งนะคะ ที่น่ามาเที่ยวมากๆเลยค่ะ นี่จ้ะเพื่อนเห็นไหมคะ นะคะ เดี๋ยวปุ๊บแพลนกล้องมาให้ดูช้าๆนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นหาดเรียบๆ เห็นไหมคะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เห็นไหมคะ เป็นหาดเรียบๆเองค่ะเพื่อน นี่จ้ะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆท่านใดที่จะมาเที่ยวหัวหินอย่าลืมแวะมาที่ เที่ยวที่เขาตะเกียบนะคะ นี่ค่ะ เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นอีกที่หนึ่งที่น่ามาเที่ยวนะคะเพื่อนจ๋าก็จะมี ชาว ไทยชาวต่างชาตินะคะ เข้ามาเที่ยวนะคะ มันเป็นบรรยากาศที่หา <laughs> หาดูไม่ได้ง่ายๆเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะเห็นไหมอันนี้น้ำลงมากเพื่อนเห็นไหมคะ